إن الله يحب المتوكلين อัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์โปรด อัลลอฮ์รักมากที่สุดกับผู้ที่ได้มอบหมายตนต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ที่กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ พี่น้องต้องช่วยกดไลค์กดแชร์ นี่แหละพี่น้องที่รัก นี่แค่ชารัตตักบีรหรอก นี่แค่ชารัตตักบีร เราไปไม่ถึงแล้ว ใครๆ ก็กล่าวได้ ใครก็ว่าได้ในส่วนของชะรีอะห์ แต่หลักฮะกีกัตล่ะ หลักบาตินล่ะ หลักการยึดเหนี่ยวของหัวใจล่ะ คืออะไร พี่น้องที่เคารพ เราเดินทางครั้งเดียวนะ เดินทางไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลย นั่นข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ในหนังสือก็บอกว่า lapang เป็นภาษามลายู เป็นตำแหน่งลาฮูต คำว่าตำแหน่ง lapang อันนี้หมายถึง ในเมื่อเรามอบหมายตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว เข้าไปสู่ตำแหน่งคำว่า lapang หมายถึง ให้ไปอยู่ในตำแหน่งความว่างเปล่า ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานที่ว่า لا إله إلا الله وحده لا شريك له ตำแหน่งอันนี้แหละ ตำแหน่งความว่างเปล่าอันนี้แหละ ตำแหน่งหนึ่งนี้แหละ ตำแหน่งรวมนี่แหละ ทำให้ความว่างเปล่า ตำแหน่งที่ไม่มีภาคีต่อพระองค์ ถ้าหากว่าหัวใจของเรามีอย่างอื่นอยู่ พี่น้องต้องพิจารณาตัวเองให้ดีว่า เวลาเราละหมาดหัวใจของเรานึกสิ่งอื่นไหม สิ่งอื่นมาอยู่ในหัวใจของเราไหม ที่มีอัลลอฮ์แล้ว แล้วสิ่งอื่นมีอีกไหม ถ้าหากว่าหัวใจเราอยู่กับอัลลอฮ์ มอบหมายกับอัลลอฮ์แล้ว ไม่มีสิ่งอื่น นั่นแหละหัวใจเราเกิดความว่างแล้ว เราสังเกตได้กับตัวเอง พิจารณาตัวเองได้ ถ้าหากว่าสิ่งอื่นมารบกวนในหัวใจ มาเป็นคู่กับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราอิบาดะห์อยู่นั้น ละหมาดของเรานั่นก็เรียกว่าชีริก นั่นคือเป็นภาคี เป็นการหุ้นส่วนกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละหมาดอย่างนี้ถือว่าโมฆะ พี่น้องผู้ศรัทธา มันไม่ได้เกี่ยวกับคนอาเลมไม่อาเลม มันไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เรียนรู้เยอะกับคนที่ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนเยอะ แต่หัวใจบริสุทธิ์กับพระองค์ แน่นอนที่สุด ไม่ใช่ว่าเราเป็นโต๊ะครูเป็นอาจารย์ แล้วละหมาดอัลลอฮ์รับไปทั้งหมด ไม่ใช่ เป็นโต๊ะครูเป็นผู้อาเลม เรียนเยอะมาก็สุดแล้วแต่ ถ้าหากว่าหัวใจของเรากับของพวกท่านนั้น เวลาละหมาดหัวใจมีสิ่งอื่นที่มารวมมาอยู่ด้วยกับพระอัลลอฮ์ในหัวใจนั้น แน่นอนที่สุดนี่คือภาคี เป็นชีริกคอฟีแน่นอนเลย ละหมาดที่มีชีริกเป็นชีริกคอฟี อัลลอฮ์จะไม่รับ ลายักบาลุลลอฮ์อามัลิน มิกดารุซัรเราะห์ หัวใจของเขามีการแทรกซ้อนเพียงธุลีเดียวในหัวใจของเขา ในการละหมาด ในการอิบาดะห์ของเขานั้น แน่นอนที่สุดอัลลอฮ์จะไม่รับอามัลอันนั้น หมายถึงชีริกภาคี พี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการแสงสว่างในจิตวิญญาณอยู่ในค่ำคืนนี้ ในขณะนี้ นี่แหละพี่น้องเป็นสาระ เป็นสาระความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่ทางรายการของเราได้นำมาฝากกับผู้ที่กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ ผมต้องขอมาอัฟผู้ที่กำลังติดตามรายการอยู่ในค่ำคืนนี้ รู้สึกว่าเวลาของเรามันก็เลยไปเยอะ แต่หลังจากผมก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งจะมาให้ความรู้กับพี่น้องผู้ศรัทธาที่มาติดตามรายการอยู่ หมายถึงว่าเป็นอาจารย์อิหม่อมเมนของเรา สำหรับคืนนี้ ผมก็ต้องขอเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันดาลความสลามะห์ รอห์มะห์ เนียะมัต หรือความบารอกะห์ จงประสบกับบรรดาผู้ที่ได้กำลังติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ ผมขอจบด้วยคำว่า วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์